สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดู Sylas mid lane นะฮะจากลูกพี่
아, 왜 세 상 이 제 뚫어야겠다.
Faker ของเรานะคลิปนี้เห็นแวบๆเพราะว่าเจอ
아, 너 무 <clears throat> 아, 못 가지고.
main Sett นะ main Sett เกาหลีนะก็เป็นอีกคนนึงนะที่เล่นเซตได้ค่อนข้างที่จะโหดมากนะสำหรับ rank เกาหลีเนี่ยนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะแมตช์นี้น่าจะมันนะเพราะว่า matchup เซตกับ Sylas เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าเป็น matchup แบบฝีมือนะ mechanic นะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอะ ต้องมาดูกันว่าใครจะ เอาหนักกว่ากันนะตานี้ค่อนข้างเดือดนะ แล้วก็คิดว่า โอ้จังหวะนี้ครับ อัพ3มาก่อนแล้วเข้าไป trade นะเซต trade คืนนะเซตเป็นตัวที่ auto attack แรงมากแล้วฮะ
아,
เป็นตัวที่ auto attack แบบค่อนข้างรุนแรงมากเวลาเข้าไป trade นะต้องระวังด้วยนะฮะ อย่างวันนี้โดนปาดาวกระจายใส่ไปฮะ Faker เนี่ยเอา ออกอุ้ยจังนี้เข้าไป trade อัพ skill W มาก่อนเลเวล2ก่อนนะเข้าไป trade แบบ ถือว่าทำได้ดีนะแต่ว่า มันจะเสียตรงที่ว่าเซตมี Ignite เนี่ยแหละฮะ ถ้าเซตมี Ignite เนี่ยต่อให้เรา trade เขาได้เปรียบยังไงอะ ถ้าจังหวะไหนเราพลาดเราก็โดนหนักฮะ ตอนนี้เซตเลเวล2นะอัพเป็น skill E มานะฮะซึ่ง Sylas ก็รู้แล้วนะว่าเป็น skill E มาเพราะฉะนั้นก็จะชิวๆว่าไม่ต้องกลัวอะไร จะต้องเริ่มกลัวตอนเลเวล3เนี่ยแหละฮะตอนเซตมี full combo เนี่ยแหละอาจจะโดนแบบ one shot ได้นะจังหวะนี้โดนปาดาวกระจายใส่ไปฮะ กด W ต่อยไปเซตตัดใจจุด Ignite ใส่ไปนะแต่ว่ามีเคนเด็ดมาซ้อนฮะเรียบร้อยฮะ เป็นจังหวะหิวว่าอยากจะ solo queue พระเจ้าอะ ก็เลยถูกลงโทษไปฮะโอ้โหโดย ป่าของพระเจ้านะฮะ เนี่ยนะบางทีเราเจอคนแบบเก่งๆใช่ไหมเราก็อยากจะ solo queue เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราก็แบบ ไม่ได้ระมัดระวังตัวนะซึ่งผมเป็นบ่อยนะเวลาเจอคนเก่งๆนี่คือแบบมันอยากจะ solo queue มากๆอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าไปก็โดนป่าซ้อนแตกพ่ายนะแพ้เลนนะ เทคนิคครับเวลาเราเจอคนที่เล่นตัว main เก่งๆเนี่ยบางทีเราจะเกิดความกลัวขึ้นมาในจิตใจนะซึ่งผมก็เป็นนะเวลาเจอคนที่เล่นตัว
이래? 아, 왕.
main ตัวเนี้ยโหดๆอ่ะก็เกิดความกลัวขึ้นมาแต่วิธีแก้ก็คือเราต้องอย่าไปกลัวฮะ บางที ถ้าเราเล่นตัวได้เปรียบอะต่อให้เขาเป็นตัว main ก็จริงอะแต่ว่ายังไงเราก็สู้ได้เพราะว่าตัวเราได้เปรียบอะแต่เราต้องเล่นให้เป็นด้วยนะ ตัว main หรือไม่ main นี่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้นนะถ้าเรารู้แบบพื้นฐานของการยืนเลนอะ มันก็แบบ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ แต่วันนี้ต้องมาดูว่าเป็น Faker นะได้เป็น1 assist มาก่อนนะแล้วเซตเนี่ยค่อนข้างนำตัวของเซตนะซึ่งถ้าเซตนำอย่างเงี้ย item ที่ออกมาก็จะเร็วกว่านะฮะตอนนี้ผมว่าน่าจะสู้สบายแล้ว เซตมีรองเท้าฮะไม่มีขวดยาด้วยนะตอนนี้ Faker สามารถ trade ได้อย่างชิวๆเลยนะฮะเพราะว่าเซตเนี่ยไม่มีขวดเลือดละ Faker เนี่ยมีอยู่นะเนี่ยเล่นแบบระวังมากเลยนะเพราะว่า wave ได้เปรียบอะดู เห็นไหมเขาไม่เล่น aggressive นะสังเกตดูการเล่นอุ้ย aggressive เหมือนเดิมอะ เอาไป trade แล้วจังหวะนี้โอ้โหจะโดน full combo ใส่มานะต้องตัดใจเดินถอยออกมาก่อนนะ ระวังป้อม aggro นะ
야, 디마 뭐야?
ป้อมใจ aggro อะ
아니,
เดินติดอะ minion บังโอเคต้องกด skill E ออกมาอุ้ยกดแฟตโอ้โห โอ้ย <laughs> เล่น main เซตนะฮะ
아, 눈이 개 막혀 가지고
โอ้โหโดนไหมฮะ solo queue ไปแบบเน้นๆเลยฮะ
어 딘가?
ทำได้ดีนะจังหวะเมื่อกี้นี้เป็นจังหวะแบบ เอาหนักจริงนะฮะผมยังคิดไม่ถึงเลยนะว่าจะแฟดใส่ไปเลย แต่เซตนะฮะเซตก็คือเซตนะ ถ้าช่วงต้นเกมยังไงเขาก็ดูมี damage อะ ต่อให้เขาจะตายแค่ไหนถ้ามันคือช่วงต้นเกมไม่ยังไงเซตก็ดูเก่งอะถ้าไม่ตายแบบเยอะจัดๆอะนะ ส่วนนี้เซตเดินไป gank ที่เลนบนนะเพราะว่ายืนเลนไม่ไหวแล้วต้องไปเก็บสกอร์ที่เลนบนนะแล้วก็เก็บสกอร์กลับมาได้ด้วยฮะโอ้โหเป็นจังหวะที่ผมไม่ชอบเลยฮะจังหวะแบบนี้เนี่ย
에 바 지.
เป็นจังหวะที่เรากดดันเขาหนักจัดๆเลยนะแล้วแบบไปได้ kill ถ้าได้เป็น double kill นี่ผมเศร้าเลยนะฮะโอเคได้เป็น assist แทนนะ
게임이 4대 4.
โอ้ มันเป็นจังหวะแบบว่าเรากดดันเขาได้แบบหนักๆแล้วคือเลนเขาระเบิดแล้วอะแต่ว่าเขาได้ kill จากการเดินแบบแปลกๆอะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเป็นเซตเดินแบบแปลกๆนะเพราะว่าเจสเนี่ยรู้นะรู้ว่าเซตมารู้นานแล้วด้วยพอ Faker ping บอกมาแบบเยอะมากอะแต่ว่าก็ยังตายฮะโอ้น่าเสียดาย เซตได้มา1 kill นะฟื้นเลยนะจังหวะนี้ all in ใส่ไปนะแต่ว่าโซ่ไม่โดนนะเหมือนกับว่าจะ เกือบได้นะแต่ว่าไม่ได้ฮะ กดโซ่ไปไม่โดนนะถ้ากดโซ่โดนน่าจะ solo queue ได้อยู่นะ เป็นการคำนวณ damage แบบ เอาหนักเกินเมื่อกี้นี้ก็ ไม่คิดนะว่าจะเข้าไปแต่ว่าเข้าอะ มากประสบการณ์จริงๆครับผู้ชายคนนี้นะมีอีลิทนะเดินไป gank ที่เลนล่างนะน่าจะไปกับเซตด้วยนะแล้วถ้าเซตเดินไปแล้วได้ kill ด้วยเนี่ยน่าจะโอ้ยโอเคเซตอยู่กลางฮะ เหมือนกับว่าจะยังไม่กลับบ้านนะ ยังอยากจะสู้ต่ออุ้ยเซตต้องตัดใจกดแฟลตแล้วเพราะว่าไม่มี skill W ฮะแต่ว่าจังหวะนี้กดดาวกระจายไป
죽을 뻔했다.
ไม่น่าตายนะแต่ว่าถ้า dodge ไม่ได้นี่น่าจะแตกพ่ายนะมี skill W นะ
와! 아, 이거 광클 했으면 잡았는데. 아, 씨.
จังหวะแบบ
에바지.
0 วิอ่ะเมื่อกี้เนี้ยโอ้โห กล่าวไว้อยู่แล้วว่ายังไงเซตก็ cooldown มาก่อนนะ
광 클 속도 느 렸다.
โอ้เป็นจังหวะแย่เลยฮะเซตเวลนำแล้วนะเซตเวล8นะเมื่อกี้ที่ผมเห็น เซตเวล8นะโอ้โหน่าเสียดายอะ เดิน aggressive มากๆเลยนะกด W ต่อยไปแต่ว่ากด skill ไปไม่โดนโอ้โหเหมือนจะพลาดนะจังหวะนี้โดน trade กลับไปหนักมากๆอะ
음, 상황이나 왜 자꾸.
โอ้ ถ้าเซตมี ignite ด้วยเนี่ยอาจจะเจ็บนะเมื่อกี้นี้ปางตายเลยฮะ เริ่มสู้ยากแล้วฮะเป็นจังหวะที่แบบ ไม่ดีแล้วจังหวะนี้ โดนกดดันแล้วฮะแพ้เลนแล้วตอนนี้
아,
แต่ก็ยังอุ้ยมีอีลิสนะฟดแฟดมานะจังหวะนี้ต้องวิ่งหนีไปทางเพื่อนนะเพื่อนอุ้ย
와, 정글 로 CS 세 마리 버리게 하네.
ได้แฟลตของอีลิสมาฮะอีลิสกดแฟลตข้ามขื่อมานะ สังเกตดูไหมครับ Faker นี้จะเล่นไม่กลัวใครเลยนะ แบบต่อให้เขานำหรือว่าอะไรก็จริงแต่ว่าไม่กลัวเลยฮะเล่นแบบปกติเลยเหมือนแบบตอนได้เปรียบเลยนะ ซึ่งมันก็ดีนะแบบ มันทำให้ แพ้เลนยากมากคนที่เล่นแบบนี้เนี่ย mid lane ส่วนใหญ่จะเล่นแบบนี้ฮะจะเล่นแบบ เล่นคล้ายๆ top lane คือสู้ไปเรื่อยๆอ่ะ จังหวะนี้นะอุ้ยมีกดเงาสวนกลับมานะ Faker สามารถก๊อป ulti ได้นะกด hijack ใส่เซตไปนะพยายามที่จะ full combo ใส่นะแต่ว่าเซตมี skill W เอาตัวรอดกลับไปได้ฮะ โอ้ สู้ไม่ถอยเลยฮะจังหวะนี้ สู้อะสู้อย่างเดียวฮะไม่มีการ save นะไม่มีคำว่า save สำหรับ League of Legends นะบอกไว้ก่อนอุ้ยโดนป้อมแมกโกไปฮะจังหวะนี้ โอ้ พยายามที่จะ solo queue เขากลับให้ได้เลยนะ นี่นะ aggressive มากฮะตอนนี้ เซตเดินแปลกๆนะเดินเหมือนว่าจะอุ้ยมี ignite หรือเปล่าฮะจังหวะนั้นถ้ามี ignite น่าจะแตกพ่ายนะฮะ อุ้ยอุ้ยกดโซ่ไปไม่โดนโอ้โหอุ้ยมีคาม่านะโอ้โหคาม่า save ฮะ โอ้โหคาม่ากดแฟด RQ แล้วก็ตามด้วยกดโล่ให้ Faker ฮะโอ้โหรอดมาได้ฮะ reflex วัยรุ่นจัดๆเลยนะเมื่อกี้นี้เขาแบบกดเร็วมากฮะ โอ้ save ชีวิตเพื่อนได้ฮะ โอ้เป็นจังหวะแบกเลยนะจังหวะเมื่อกี้นี้ถือว่าแบกเลยนะคาม่า โอ้ทำได้ดีฮะ โอ้ยเดินใส่เลยฮะจังหวะนี้พยายามที่จะเข้าไป solo queue เขานะแต่เหมือนกับว่าจะ
어, 또 쏘는데?
พอหรือเปล่าฮะ โอ้โห ทำได้ด้วยฮะ โอ้ยคือเขาเล่นแบบ ไม่กลัวเลยอ่ะแบบไม่กลัวจริงๆอ่ะผมแบบไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะกล้าเข้าไปขนาดนั้นอ่ะ โอ้ดูดิ โอ้ เอาหนักครับ Sylas คนนี้นะอุ้ยแต่ว่าจังหวะนี้เหมือนกับว่าจะโดนลุมเยอะเกินไปฮะเลยอุ้ยเข้าไปต่อยฮะจังหวะนี้ นาฮะกด Stridebreaker มานะตบไป2นะเรียบร้อยฮะ
아, 에바다.
มันเกินไปฮะจังหวะนี้พูดได้คำเดียวเลยว่ามันเกินไปฮะ
망했는데?
บวกกันมันเกินไปนะจนลืมตัวไปฮะว่ากำลังจะแตกพ่ายนะฮะ
그렇게 망했는데, 이거?
โอ้ แต่ Sylas นะ Sylas เอาจริงๆต้องเล่นแบบนี้นะ ต้องเล่นแบบนี้เท่านั้นด้วยนะสำหรับ Sylas นะ Sylas จะไม่มีการเล่นแบบ safe หรือว่าติ่มนะ คือ บวกเท่านั้นนะ Sylas จะเหมือนพวกไอริเลียพวกแบบ โยเน่ยาโซอะไรเงี้ยจะไม่มีการ safe อะไรทั้งนั้นนะคือบวกอย่างเดียวฮะเป็นตัวที่จัดแล้วจัดเลยอะเกิดแล้วเกิดเลยอะไรเงี้ย นะ ก็ เป็น fighter fighter ต้องเล่นแบบนี้นะ อุ้ยกดโซ่ไปนะไม่โดนนะเพราะว่า map มืดนะคาม่าพยายามที่เข้ามาต่อ damage ให้นะไคสาโดน root ไปฮะจังหวะนี้ก๊อป ulti ของเร็วมานะพยายามที่เข้าไปทำ damage นะแต่เร็วซีซีมันเยอะมากครับจังหวะนี้ก็โยนไปอีกหนึ่งดอกแล้วกัน
안 돼.
โอเคนะฮะ
궁이 왜 있냐, 얘는?
โอ้ไม่พักเลยฮะ เป็นไงฮะ Sylas ต้องเล่นแบบนี้เท่านั้นนะบวกแบบนี้ฮะอย่าหยุดไปให้สุด นะ เดินมาที่เลนบนครับเพราะว่าตอนนี้มี teleport อยู่นะสามารถ tele ไปช่วยเพื่อนได้นะแต่ว่านาฮะนาก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถต่อกรกับ Sylas ได้ดีเหมือนกันนะและ Sylas ก็เช่นกันนะ Sylas สามารถก๊อป ulti นาแล้วตบได้เลยนะฮะแบบไม่ต้องเก็บเกจเหมือนนาฮะแล้วตบแรงมากฮะ แต่ว่า ulti ยังไม่ขึ้นนะไฮแจ็คยังไม่ขึ้นพยายามอุ้ยเอาเลยแล้ว โอ้ย โอ้ solo queue ฮะจังหวะนี้ โอ้ยเกมนี้ผมแบบ ช็อตเซอร์ไพรส์เยอะมากเลยฮะ ช็อตแบบไม่คิดไม่ฝันเยอะมากเลยฮะ อู้จังหวะนี้มีการ fight ที่เลนกลางนะต้องตัดใจ tele ไปช่วยเพื่อนนะแต่ว่าเพื่อนตายไปแล้วนะฮะแต่ว่าจังหวะนี้พยายามที่จะก๊อป ulti ใครฮะเดินไปโฟกัสเซตนะเก็บสกอร์ของเซตมาได้นะยังไม่ตัดใจก๊อป ulti ใครนะเพราะว่า ulti นายังใช้ไม่ได้ฮะเลยไม่สามารถที่จะก๊อป ulti ใครที่
이게 뭐 야?
ดีๆได้เลยฮะเร็วก็ตายไปแล้วด้วยนะโอ้ นาพยายามที่เขาวีกด dodge ไปไม่ทันนะจังหวะนี้ต้องก๊อป ulti ของอีลิสนะแล้วกด rappel หนีไปแบบอย่างเร็วเลยนะโอ้ เกมยังไม่จบนะตอนนี้น่าจะขึ้นเป็น item ซอนย่าหรือเปล่า item ชิ้นที่2หรือว่าจะขึ้นเป็น แบนชีก็ไม่เร็วนะฮะเจ้านี้นาตบไป 2ตัวนะแต่ว่าไม่ติดกำแพงนะตามมาด้วยเร็วนะเร็วกดกระโดดมาเหยียบเคนเนนตายไปแล้วไม่ใช่เคนเนนนะคินเด็ดอะ
나 도. 안 돼!
อีลิสสามารถหนีไปได้นะกดเอเวอร์ฟอร์สใส่เร็วไปฮะเร็วมันเดินช้าครับเพราะว่ามันตกม้านะฮะตกม้าก็จะเดินช้านะฮะ แลกกันไป2-1นะมีเซตไปดักฆ่าวารัตที่กลางเลนนะฮะ อ๋อ มีการ teleport ลงมาทางป่าของเลนนะหูยเซตกด full combo ไปค่อนข้างแรงนะคามากด root ใส่ไปนะเซตพยายามที่จะทำ combo ใส่คาม่านะกดไม่โดนนะจังหวะนี้มีนา
아,
teleport ลงมาน่าจะกล้วยทอดนะจังหวะนี้คาม่าพยายาม buff ช่วยเรื่องของ Sylas อยู่นะ Sylas กด W ไปฮะต่อยไปรัวๆแต่ก็โซ่ไม่โดนอีกแล้วฮะทำให้ขาด damage ไว้คาม่ากด RE นะฮะแล้วก็ fucking run กันฮะ มีการ fight เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยฮะคินเดดโดนจับไปนะทำให้ไม่สามารถกด ulti ได้ฮะนาพยายามที่เข้ามาทำ damage ใส่ Sylas นะ Sylas จะต้องกดแฟบเข้าไปทำ damage เพื่อดูดเลือดนะถ้าไม่ทำแบบเมื่อกี้น่าจะแตกพ่ายนะเพราะว่า คิดที่3มันลอยมาแล้วฮะจังหวะนี้มีอีลิสนะมีแฟดหรือเปล่าโอเคนะ โอ้ เอา play ไปอีกหนึ่งดอกครับเมื่อกี้นี้ กดแฟลชไปนะต่อยไปเพื่อเพิ่มเลือดนะแล้วก็กด skill หนีออกมาฮะ Sylas นะช่วงนี้จะอัพเป็น skill W นำนะแล้วก็ E ตามนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ สู้ได้เก่งมาก ก็เลยอัพเป็น skill แบบนี้แต่ว่าข้อเสียก็คือดันเลนช้าฮะ ช้ามากๆแต่ในกรณีที่เราเจอแชมเปี้ยนบางตัวที่เราไม่สามารถสู้ได้อะ เราก็สามารถอัพ skill Q ได้นะเพื่อเอามาช่วยแบบในการดันเลนอะไรเงี้ยนะอันนี้เจอแบบ fighter ด้วยกันนะฮะก็เลยอัพ skill W มาก่อนนะก็เลยสบายเลยบางตัวเจอ mage ก็อัพ W นะส่วนใหญ่จะอัพ W ไว้ช่วงนี้ Sylas Q ไม่ค่อยอัพกันนะ จะเล่นแบบสายเร่ง skill อย่างเดียวนะฮะ W กับ E นี่คือถ้าได้เร่ง skill นี่กดรัวๆเลยนะฮะบอกไว้ก่อน เดินมาเจอไคสานะกดโซ่กดโซ่ไปยังไม่โดน creep เลยนะจังหวะนี้กด Everfrost ใส่ไคสาไปนะไคสาต้องตัดสินใจกดแฟดนะแล้วก็โดนเก็บสกอร์ไปฮะเป็น shutdown นะได้มา500ได้ไปอีก600นะจังหวะนี้รวยฮะรวยนามานะแต่ว่านาตัวเล็กครับมันไม่น่ากลัวเท่านาตัวใหญ่นะคินเดตตัดสินใจกด ulti เพื่อรักษาชีวิตนะแล้วก็เก็บสกอร์นาไปได้มาอีก 600 นะจังหวะนี้
다 먹어 요.
oh my god โอ้ fight เดียวฮะเงินกลับมาที่ 2,500 นะฮะ โอ้โห หลังระเบิดนะพูดได้คำเดียวฮะ fight นี้คือหลังระเบิด แบกหลังระเบิดนะแต่ว่าตัดใจมาเปิดบารอนนาชอนะจะดูโยหรือเปล่าฮะแต่ว่า Sylas มี teleport นะต้องตัดใจรีบกลับบ้านเพื่อไปเอา item มา fight ต่อนะแต่ว่า tele จะทันหรือเปล่าโอ้ต้องตัดใจไม่กลับอะ อุ้ยโอ้ยเกือบอุ้ยกด
아이씨.
โซนไหมฮะโซนไหมจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยใจเย็นนะ
아이 씨.
<laughs> กดโซ่ว่าวบ่อยนะจังหวะนี้ อุ้ยไม่ถอยนะจังหวะนี้ เก็บสกอร์เซตมาอีกได้มาอีก700โอ้โห fight เดียวนะเงิน 3,700 นะโอ้โหได้ shutdown มารัวๆเลยครับเมื่อกี้นี้อุ้ยเขามาตัดสินใจกดแฟดอย่างสวยเลยครับเมื่อกี้นี้
제 건데 근데 다 죽는데 이놈들? 오, 카 르마.
โอ้นัวมากครับเกมนี้
알아봐요.
บางจังหวะก็นึกว่าจะโยนนะแต่ก็ไม่โยนนะเป็นจังหวะแบบ make play อะ คือถ้าเราไม่พยายามทำอะไรสักอย่างอะมันก็จะไม่มีแบบ ความได้เปรียบเกิดขึ้นอะ มันก็เลยต้องทำอะไรบางอย่างอะแล้วถ้าทำแล้วมันพลาดมันก็เลยกลายเป็นโยนนะ ที่มาของคำว่าโยนนะ แต่วันนี้เข้ามา 2-1 นะ 3-1 ก็มาดิครับอุ้ยแฟดต่อยไปฮะจังหวะนี้กด ulti โอ้ย
어? 아이씨.
กดซอนยาไม่ทันนะแต่ว่าดึง space ให้เพื่อนได้ดีมากครับจังหวะนี้ทะเลมาช่วยด้วยนะ3คนอยู่ที่เลนบนฮะแล้วก็แลกกลับมาได้คนหนึ่งด้วยฮะไม่รู้จะคุ้มยังไงนะฮะแล้วก็สลาเนี่ยมี
맞네.
teleport นะสามารถ tele ไปช่วยเพื่อนได้นะ เดินมาเจอนาฮะเจสพยายามยิงไปแต่ว่ายิงไม่ค่อยเข้าเลยตบข้ามไปฝั่งนู้นนะนากำลังจะตัวใหญ่นะต้องตัดใจกดแฟลชนะเพื่อรอเกตสีแดงขึ้นมานะแล้วจะกลับมา
아, 또 주 네. 아이고.
fight นะจังหวะนี้เซตพยายามที่เข้ามาทำ
오,
damage นะแต่ว่าโดนคินเดตนะกด ulti ไปทีเดียวนะ
거기다 가 어이 태 나
ทุกอย่างหายไปหมดเลยหายก็บ้าแล้วฮะมีใครสาเข้ามาเก็บสกอร์ตายไปหมดทีมเลยฮะ แต่ว่านั่นแหละ มันโดนซีซีจับแล้วมันก็จะตายเลยฮะ เดินมาเจออีลิทนะเดินแบบไม่กลัวเลยนะเพราะว่าอีลิท cocoon ไปแล้วนะตัดใจเดินใส่แล้วจังหวะนี้ มี ulti นานะ ulti นาค่อนข้างแรงมากอะถ้าไซลาใช้เนี่ย อุ้ย dodge skill ไปได้นะแต่ว่าอีลิทก็ dodge มาได้นะตบ อุ้ยเป็นการโซนนะไฟเมื่อกี้เป็นการโซนให้เพื่อนนะเอาอุ้ย เซตนะอุ้ย ดูเหมือนโยนนะก็โยนจริงๆฮะ
<clears throat>
โอ้ยไฟนี้เดือดแล้วจังหวะนี้นากำลังจะตัวใหญ่นะแล้วก็นาพยายามที่จะไล่ตีไซร่านะแต่ว่าเข้าไปตบกลางวงนะไซร่าพยายามกดอุ้ย
야,누가 줬다 제와드 박아 놨 냐.
ไม่ทันนะ ขาดไปนิดเดียวฮะ
비매너네.
อุ้ยแลกมาได้ด้วยฮะจังหวะนี้ไม่แย่นะฮะได้มังกรแล้วก็แลกมา4-5ฮะ ไม่แย่ฮะไม่แย่ไฟนี้ เกมกลับมาอยู่ในความสงบนะตอนนี้เซตเลเวล16อะ ulti ค่อนข้างแรงมากนะเซตเลเวล16เนี่ยเพราะนั้นต้องระวังนะฮะ อุ้ยเพื่อนซ้อนไม่ได้นะจังหวะนี้เซตกด Powder Call ใส่ minion นะแล้วก็ตามมาด้วย ulti ใส่ไซร่านะไซร่ากด stopwatch สวยมากฮะจังหวะนี้ คือกด full combo ใส่เซตปุ๊บกด stopwatch อะ ทำได้ดีมากเลยเซตเลือด low นะแล้วตอนนี้บารอนเกิดอีกแล้วนะเซตต้องตัดใจกลับบ้านนะเพราะว่าเลือด low นะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่สามารถเก็บบารอนได้อย่างชิวๆเลยก็ว่าได้นะจังหวะนี้ สามารถก๊อป ulti นาได้หรือเปล่าถ้าก๊อปได้ผมว่า
어이구, 약간
fight นี้น่าจะชิวๆแล้วฮะเรียบร้อยฮะนาลงมาก่อนนะเพราะว่าในหลุมไม่มี control ward นะ
어, 뭐야. 안 붙었네.
ทำให้นาไม่เห็นเลือดของบารอนนะฮะ มีการ fight เกิดขึ้นนะโอ้โหทีมฝั่งตรงข้ามสู้ไม่ได้เลยฮะจังหวะนี้ Faker ไม่มี ulti นะฮะ
어이구.
ไม่มี ulti ไม่มีซอนยาฮะ โอ้ยเซตผิวนะเซตผิวจัดอุ้ย
아, 에바 지.
โอ้ เซตทำผิวจัดเลยนะแบบวับไปวับมานะ เล่นกับ map ได้ค่อนข้างดีอะ
아, 이거 아쉽 네.
เก็บบารอนไปได้ฮะแต่ว่าเหลือใช้อยู่แค่คนเดียวเองครับบารอน จะออกเป็นหมวกแดงเหรอฮะก็จะเป็น item ที่แบบทรงพลังมากเลยนะฮะ ค่อนข้าง damage รุนแรงมากหมวกแดงเนี่ย
음.
แต่ว่าต้องใช้เวลาในการที่จะขึ้น item ชิ้นนี้นะ อุ้ยเซตกด Portal Call มานะตอนนี้เซตเลเวล17นะค่อนข้างแรงก็ปันตีนาไปนะแต่ว่าตบไม่โดนนะนาก็ตบเองไม่โดนเหมือนกันนะจังหวะนี้แตกพ่ายไปฮะ โอ้ดอทค่อนข้างดีนะเจ๊ตัดใจกดแฟลชไปนะเร็วเข้ามา combo ใส่นะมีเคนเด็ดนะกด ulti เพื่อ save ชีวิตเพื่อนทั้งทีมนะฮะจังหวะนี้ทำได้ดีมากเลยนะฮะ โอ้ ulti คินเด็ดนะเมื่อกี้นี้ โอ้ทำให้ใครสาได้ยิงใครไปไม่ตายเลยนะโดน ulti คินเด็ดไปทีเดียวนะ เซตนะจะกันบ้านได้หรือเปล่านะอยู่คนเดียวนะตอนนี้จะ 1v3 ก็ดูยากนะเพราะว่าเป็นเซตนี่แหละฮะมันเก่ง 1-1 ฮะโดนลุมไม่ค่อยเก่งนะ จังหวะนี้จะถอยไปเอามังกรเหรอฮะโอเคตัดใจไม่เอ็นนะตัดใจไปเอามังกร สต็อปวอทซื้อไม่ได้แล้วนี่กดไปแล้วนี่ ใช่ไหม อุ้ย stopwatch ยังไม่กดนะฮะตอนนี้จะทำ combo 2 stopwatch นะ tele ลงมานะจะก๊อป ulti ใครฮะจังหวะนี้แต่ว่าก๊อป ulti เร็วไปฮะดูดเข้ามานะดูดเข้ามานะกด skill W ใส่เร็วไปนะค่อนข้างแรงนะตอนนี้กดโซ่เป็นโดน ไคสาไปด้วยนะเก็บสกอร์ไคสามาได้นะก็กด W นะดูดเลือดขึ้นมา 900 ฮะเมื่อกี้นี้
아, 펜타인 데 그 래서
โอ้โห เจออำนาจของมังกรน้ำไปฮะตีไม่ตายเลยฮะดูดเลือดกลับมาแบบบลึกเลยฮะ โอ้น่าจะจบเกมนี้ได้อย่างชิวๆเลยฮะไม่ชิวเลยฮะเกมนี้เดือดมาก เซตกด full combo ใส่เจสไหมเก็บสกอร์ได้หรือเปล่าไม่ได้แล้วเลือดเหลือนิดเดียวฮะอุ้ยเซตพยายามทำแบกจัดเลยนะจังหวะนี้ โอ้ยไซรัสก็เช่นกันนะ กินกันไม่ลงนะคู่นี้ ดูว่าจะ 1v2 นะจังหวะนี้อุ้ยโดนโคคูณไป
어?
โอ้ ถ้าไม่โดนโคคูณผมว่าไหวนะ แบบไหวสบายๆเลยฮะ
에 이씨.
โอ้โดนโคคูณแปะหน้าไปครับเมื่อกี้นี้ ยังไม่เอ็นนะยังไม่เอ็น ยังไปกันต่อฮะ
아, 제드 형이 이거 구마, 아니, 그, 제이스
โอ้
위험하지 않냐, 그거?
กินเด็ดโยนหรือเปล่าฮะจังหวะนั้น ไม่ได้จังหวะนั้นนะจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะโยนนะ
난리 났네, 이거.
어, 잡았어, 그래.
ทำไมฮะทำไมถึงไม่รอเพื่อน แล้วก็ไปออพร้อมกัน คินเด็ดไม่ใช่ตัวดักจับนะดักจับไม่ค่อยโหดอะ ต้องรอเวลาอีก 40 วินาทีเลยฮะเพื่อรอให้เพื่อนเกิดนะ ซึ่งบาลอนเกิดก่อนเพื่อนนะ ถ้าไฟนี้แพ้ก็เท่ากับเกมจบนะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่หัวร้อนมากถ้าไฟแพ้เนี่ย โอ้เก็บสกอร์ของนามาได้ฮะจังหวะนี้กด Everfrost ใส่ไปนะอุ้ยกดโซ่โดนอีลิทไปฮะอีลิทเจ็บมากฮะจังหวะนี้ปล่อยไปฮะดูเลือดกลับมา700นะโอ้โหโชว์ยับเลยฮะ แบกแบบไม่รู้จะแบกยังไงแล้ว Faker แบกเกินตอนนี้นะ เซตก็เล่นไม่เซตก็แบกเหมือนกันนะดูดิ เขาทำแบบ damage เยอะมากๆอะแต่ละ fight แต่ละ ครั้งที่เข้ามา fight อะ คือ damage ของเขานี่คือแบบเยอะมากเลยฮะ เดินมาเจอไคสานะจังหวะนี้ไคสาไม่สามารถเข้าบ้านตัวเองได้ครับเพราะว่าโดน Sylas ล้อมไว้อยู่นะแล้วก็ให้เพื่อนดันไปที่เลนกลางนะถ้ากอปมันติดเซตมาจะดูรุนแรงมากเลยนะไคสาก็เดินข่มแบบไม่กลัวเลยฮะ
카이사공인데?
นี่จะเป็น fight ครั้งสุดท้ายอุ้ยกดแฟลชไปฮะจังหวะนี้ดูโยหรือเปล่าวะอุ้ยต้องกด stopwatch อะเพื่อที่จะหลบ damage นะแล้วก็โดนเร็วเข้ามาทำ damage นะนาตบแปะไปนะตอนนี้โดน stun ไป3ตัวนะแต่ว่ามี ulti ของคินเดตนะทำให้ fight นี้มันยังไม่จบนะฮะโอ้ยเก็บสกอร์กลับมาได้ด้วยฮะ โอ้คินเดตเขา ulti แบบ
아무것도 안 했는데 이겼 다. 뭐야?
สุดยอดเกินอ่ะ โอ้ชนะเพราะ ulti คินเดตหลาย fight มากเลยนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ไว้เลยนะฮะ
트 궁으로 데미지 한 1만 정도 박 은 것 같은데 이거?
คลิปนี้ค่อนข้างเดือดนะ
방금 한타?